ให้ถูก แปดเจ็ด ขวัญใจคนอยากรวย งวดที่ หก มาแล้ว หนึ่ง มิถุนายน หกแปด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกันในค่ำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ใน อี พี ที่ สาม แนวทางนักเล่นเล็กวิ่งจัดหนัก ขวัญใจคนอยากรวย ชุดสองตัวให้ถูกติดต่อกันมาแล้วห้างวดซ้อน คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาอัปเดตกับแนวทางแรก นักเล่นเล็กวิ่งจัดหนัก สองตัวมาหนึ่งตัว จากสถิติผลงานสี่งวดที่ผ่านมา ตั้งแต่งวด สิบหก มีนา ผลหลังบันออก ห้าหกสาม ให้เข้าที่เลขเด่น หก ต่อมางวด หนึ่ง เมษา ผลหลังบันออก หกแปดเจ็ด ให้เข้าที่เลขเด่น หก งวด สิบหก เมษา ผลหลังบันออก สองสองเจ็ด ให้เข้าที่เลขเด่น เจ็ด งวด สอง พฤษภาคม ผลหลังบันออก สามแปดแปด ให้เข้าที่เลขเด่น สาม ล่าสุด งวด สิบหก พฤษภาคม ผลหลังบันออก สามศูนย์เก้า เลขไม่เข้านะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ หนึ่ง มิถุนายน งวดนี้สำหรับนักเล่นเลขวิ่งจัดหนัก ให้เด่นที่เลข หก และ สี่ มาลุ้นกันต่อสำหรับงวดนี้นะคะ ตามมาติดๆกับแนวทางขวัญใจคนอยากรวย มาแล้วค่ะ ผลงานในงวด สิบหก มีนา ผลรางบันออก ห้าหกสาม ให้เข้าที่เลขเด่น ห้า และเด่น หก และก็ถูกคู่ชุด หกสาม และก็ยังเข้า สามตัว สามหกห้า เข้าเป็นตัวโต๊ดค่ะ ต่อมางวดหนึ่งเมษา ผลรางวัลออกหกแปดเจ็ด ให้ถูกที่เลขเด่นเจ็ด งวดสิบหกเมษาผลรางวัลออกสองสองเจ็ด ให้เข้าที่เลขเด่นเจ็ด งวดสองพฤษภาคมผลรางวัลออกสามแปดแปด ให้เข้าที่เลขเด่นสาม ล่าสุดงวดสิบหกพฤษภาคม ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า ปรากฏว่าเลขเด่นที่ให้มาทั้งสองตัว เด่นสามเข้าที่หลักร้อย และเด่นเก้าเข้าที่หลักหน่วย และนี่ก็คืองวดใหม่หนึ่งมิถุนายน งวดนี้ขวัญใจคนอยากรวย ให้เด่นที่เลขแปดและห้า มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ มาต่อกันที่แนวทางจากฤกษ์ใต้ ให้เลขเด่นชนิดสี่ตัว และชุดสองตัวของเขาก็ยังเข้าติดต่อกันมาห้างวดซ้อน มาดูผลงานกันค่ะ ตั้งแต่งวดสิบหกมีนา ผลรางวัลออกห้าหกสาม ให้เข้าคู่ชุดตัวตรงหกสาม งวดหนึ่งเมษาผลรางวัลออกหกแปดเจ็ด ให้เข้าที่คู่ชุดตัวตรงแปดเจ็ด งวดสิบหกเมษาผลรางวัลออกสองสองเจ็ด ให้เข้าคู่ชุดตัวตรงสองเจ็ด งวดสองพฤษภาคมผลรางวัลออกสามแปดแปด ให้เข้าคู่ชุดตัวตรงแปดแปด และสำหรับงวดล่าสุดสิบหกพฤษภาคม ให้เข้าคู่ชุดแปดเจ็ด ที่ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างที่ออกแปดเจ็ด เข้าตัวตรงอีกแล้วค่ะ ให้ถูกสองตัวตรงๆห้างวดซ้อนกันเลยค่ะ และนี่ก็คืองวดใหม่หนึ่งมิถุนายน งวดนี้ ให้เด่นสี่ตัวมาตัว มีเลขเด่นที่ศูนย์ สอง เจ็ด แปด มาลุ้นกันต่อสำหรับคู่สองตัวสิบหกหาง งวดนี้ให้มามีเลข ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด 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 แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด และแปด แปด มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายน กับแนวทางงวดที่หกของฤกษ์ใต้ มาจัดเป็นชุดสามตัวตัวตรง ชนิดที่ว่าไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องกลับ ตามแอดมินมาเลยค่ะ เริ่มถึงวันแรก สิบหก มีนา ผลรางวัลออก ห้าหกสาม ปรากฏว่าเข้าตัวตรงที่ ห้าหกสาม ต่อมางวดหนึ่งเมษา ผลรางวัลออก หกแปดเจ็ด ปรากฏว่าเข้าตัวตรง หกแปดเจ็ด ต่อมางวด สิบหก เมษา ผลรางวัลออก สองสองเจ็ด ปรากฏว่าเข้าตัวตรงที่ สองสองเจ็ด งวดสองพฤษภาคม ผลรางวัลออก สามแปดแปด ปรากฏว่าเข้าตัวตรง สามแปดแปด สำหรับงวดล่าสุด สิบหก พฤษภาคม ผลรางวัลออก สามศูนย์เก้า ปรากฏว่าไม่เข้านะคะ วันนี้คู่เด่นไปออกที่ล่าง แปดเจ็ด มาดูการวิเคราะห์แนวทางงวดหนึ่งมิถุนายนงวดนี้กันต่อค่ะ และนี่ก็คือแนวทางของวันนี้ หนึ่ง มิถุนายน ทำได้ออกมา สาม ตัวตรง สิบสี่ หาง มีเลข สี่ศูนย์แปด สี่สองแปด สี่เจ็ดแปด สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดเจ็ด สี่แปดแปด หกศูนย์แปด หกสองแปด หกเจ็ดแปด หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดเจ็ด และ หกแปดแปด ถ้าจะวิ่งตัวเดียวแนะนำเลขแปดเลยนะคะ ไปหาซื้อสลาก เอ็น สาม กันก่อนได้เลยค่ะ แล้วไปรอลุ้นผลรางวัลกันในงวดหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ